สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้องครับ พบกับช่อง อบต.ไฝนิสัยเนาะครับ มื้อนี้โอกาสดีครับพี่น้องครับ ที่มาขุดเขา ขุดเขางัว เอา โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว จับ อ่ะ จับ จับดี เออ
ไม่ขันนั่นไหมคะ ก็บอก
เออ มาดิ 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 เร็ว มาดิ
อันก็แลบลิ้น
มา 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 บ่ขา บ่ขาดอก มาเร็ว ไว้ ไว้เขา
จังมาหน่อยว่าอยู่
เนี่ย มักน้อง มานี่ มานี่ ไว้ ไว้เขา
อีกหน่อยนึง
มานี่ มานี่ เร็ว
มันแลบลิ้นเนี่ย มันหายใจบ่ออกเลย
เอ้ย
ผูกสั้นๆ แล้วให้ก้อนอีก
เหลือแล้ว
เอ้า
เนี่ย
ได้บ่เบิ่งคน ครับพี่น้องครับ นั่นลมได้ เออ ครับ เพิ่นมัดข้าวต้ม <laughs> เพิ่นเอิ้นมัดข้าวต้ม ข้าวต้มมัด เออ นอนดีๆ ลูกนะ อย่าดิ้น อย่าดิ้น มันเจ็บ อุ้ย อย่าดิ้น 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 มันเจ็บลูก มันเจ็บ ครับ นี่พอดี ขุดเขานะครับ หรือว่าเสริมสวย หมีนี่ออกลูก หมีกะหวง <laughs> หยุด หยุด หยุดเลย ครับ ต้องเซฟซะก่อน มัดไว้ซะก่อน เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของคุณหมอผู้เพิ่นเฮ็ดเนาะ <laughs> ต้องเซฟไว้ซะก่อนครับ คือขุดเขา เพิ่นก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังเพิ่นเนาะ มาตั้งแต่สิฆ่าอย่างเดียวเด้เพิ่น ย้านคนฆ่า แต่ว่าบ่ฆ่าครับ ลูกสาวกาเลสครับ <laughs> ลูกสาวกาเลส อันนี้เห็นได้เลย โอ้ย เจ็บ เออ บ่เอา บ่ดิ้น บ่ดิ้นลูก บ่ดิ้น บ่เอา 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 <laughs> นี่คือการขุดเขาเด้อครับ บ่แม่นการทรมานนะครับ ขุดให้คือเพื่อความสวยงาม บางคนสิว่าทรมาน บ่ทรมาน บ่ได้ทรมานครับ แป๊บเดียวก็แล้วแล้ว แต่ว่าต้องล็อกเพิ่นไว้ซะก่อนว่าย้านเพิ่นดิ้น เอานะครับ เพิ่นย้านเพิ่นดิ้น คันเพิ่นดิ้นแล้วมันอันตรายนะครับ แนวแฮงเพิ่นเนาะ เออ ครับ คือแฮง ยามเวลาเพิ่นดิ้น มันดิ้นแฮง มันบ่แม่นดิ้นธรรมดาเนาะครับเนาะ ใหญ่กว่านี้ก็เฮ็ดยาก เออ เนาะครับ อันนี้เป็นการเสร็จสิ้นครับ นี่คือการล็อก เพิ่นเอิ้นมัดข้าวต้ม <coughs> บัดนี้คุณหมอเพิ่นก็สิทำการขุดอยู่ <laughs> ลุกบ่ได้ครับบัดนี้ ล็อกไว้แล้ว ยอด <laughs> อย่าติงลูก อย่าติง ยอด อุ้ย เออ วางนะ แม่ก็หวงพ่อแม่ครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังลูก บ่ได้ฆ่า บ่ได้แกล้งได้นี่ เพิ่นบ่ได้ฆ่าเด้นี่นะครับ ต้องซอยออกซะก่อนนะครับ นี่งัวตัวนี้อายุ 3 เดือนครับ อายุ 3 เดือน ลูกสาวกาเลสครับ ปั๊บ <laughs> เดี๋ยวก็แล้ว เดี๋ยวก็แล้ว เดี๋ยวก็แล้วลูก นะครับ เพิ่นก็ทำตามที่เพิ่นฝึกมาเนาะครับเนาะ ขุดเขาบ่ให้มันมีเขาเนาะครับ คันมีเขามันเป็นตาย้าน <laughs> เพิ่นว่า เลยขุดเขาไว้ก่อน ขุดตัวน้อยเพิ่นว่ามันจั่งบ่เจ็บ ถ้าใหญ่มาแล้วมันเฮ็ดยากเพิ่นว่ามัน แล้วก็งัวมันกำลังมันหลายนำ แล้วก็เขามันยาวมันเฮ็ดยาก ก็เลยต้องเฮ็ดแต่น้อยๆ เนาะครับ บ่เอาอีกละ เดี๋ยวก็แล้ว โอ้ นะครับ นี่การขุดเขาเสริมสวย เฮ็ดกันแบบสดๆ เลยครับ เพราะว่ามันสิได้หายไว เพิ่นว่า สำหรับผู้เพิ่นเชี่ยวชาญอีหลีนะครับ เพิ่นยังเฮ็ดได้ อันผู้บ่เชี่ยวชาญอีหลีเฮ็ดยาก นี่คือการขุดเขาครับ บ่ได้ทรมานเด้อครับ นี่คือบ่แม่นบ่ได้ทรมานสัตว์ คือแต่ง มันก็ 2 มื้อ 3 มื้อมันก็หายของมันเองครับ เออ เออ นะครับ ครับผมช่อง อบต.ไฝนิสัยนะครับ ตอนนี้คือมีเป็นการขุดเขา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับ 2,500 กว่านะครับ ที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ สำหรับแฟนคลับแฟนรายการผู้ติดตามด้วยครับเด้อนี่ เออ เจ็บ
มันตดเด้
บ่ มันค้าง อย่าเจ็บ บ่เจ็บ บ่เจ็บลูก คราวเดียว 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 คราวเดียวลูก คราวเดียว นะครับ
จี่หนัง
อ๋อ คือจี่หนังเนาะ
ครับ คือมัน อย่าดิ้น บ่ดิ้นลูก บ่ดิ้น บ่ดิ้น คราวเดียว คราวเดียวลูก คราวเดียว มันก็เจ็บธรรมดาแหละครับ คือจั่งเฮาเจาะหูนี่แหละ
พ่อเจาะให้มัน
โอ้ เจาะเฮ็ดบ่เป็นเนาะ แต่มันงามๆ ครับ ว่าจะได้งามๆ ขุดเขาก็จะได้งามๆ เอา เดี๋ยวแล้วครับ ข้างนี้ ข้างนี้เรียบร้อย
นี่ล่ะบ่ตาขาว มัน
ครับ นี่คือ ครับ เดี๋ยวฉีดยาให้ เดี๋ยวฉีดยาให้ลูก เดี๋ยวฉีดยาให้
ย้อมผม
ย้อมเขา ครับ ก็ใช้เวลาก็บ่ถึงกับว่าโดนนะครับ ไม่ถึงกับว่าโดน ก็ใช้เวลาพอประมาณแต่ละครั้ง ตึ๊บ ปีน เออ ปีนข้าง ปีนข้างลูก เออ เดี๋ยวก็แล้ว เดี๋ยวอีกข้างเดียว อีกข้างเดียวลูก อีกข้างเดียว อีหล่า อีกข้างเดียวลูก อีกข้างเดียวเด้อ บ่เจ็บ บ่เจ็บลูก บ่เจ็บ อีหล่า บ่เจ็บ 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 อีหล่าเก่ง อีหล่าเก่ง บ่เจ็บ บ่เจ็บ เนาะครับ เป็นการศัลยกรรมติ <laughs> คุณหมอเขาเป็นหยังก่อน เสริมสวย เสริมสวยเพื่อว่าบ่ให้เขางอกนะครับ เพราะว่า
เสริมสวยสิบ่ได้เฒ่าครับ
สิบ่ได้เฒ่า
สาวตลอด บ่มี
สาวตลอดกาลครับเพิ่นว่า
บ่มีเขาสาวตลอด
มันมีเขาจะสาวตลอดกาลเพิ่นว่า ครับ นี่คือการเสริมสวยครับ บ่แม่นการทรมานสัตว์นะครับ เว้าอย่างหนึ่งจะเน้นๆ อีกก็คือบ่แม่นการทรมานสัตว์ เป็นการเสริมสวย เพื่อว่าบ่ให้มันมีเขา บ่ลางคนเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นก็ย้านเด้ครับ เพิ่นมีเขา ลางคนเพิ่นก็ย้าน ย้านว่ามันมีเขา มันเขายาวว่าย้าน แต่ว่าก็ โอ้ บางคนมันก็ว่ามันเขาย้าน มันมีเขายาวโพดย้าน เพราะว่า ก็เลยต้องได้เฮ็ดแบบนี้ไว้นำแน่ ผู้เลี้ยงก็สำบายใจนำ เพราะว่าเพิ่นบ่มีเขาเพิ่นก็บ่ฮ้ายเนาะครับ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวก็ปล่อย เดี๋ยวก็แล่นละ อดเอาลูก อดเอา เดี๋ยวก็สวยแล้ว เดี๋ยวก็สวยแล้ว อีหล่า มันไม่ได้ฉีดยาชา ฉีดยา <laughs> เฮ็ดแบบสดๆ มันจั่งบ่ได้ปัวยาก เห็นไหม แผลจั่งสิบ่อันนั้น แผลมันบ่เวิร์กเด้ เนาะครับเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วครับ อีกแนวเดียวก็แล้วแหละ คือขุดให้มันออกเบิด ก็คือฮากมันนะครับ ฮากเขา เพิ่นเอิ้นฮากเขา บ่ให้มันป่งออกมาอีก ครับ เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็เซา คันใหญ่กว่านี้ก็มันสิเริ่มเฮ็ดประมาณจักเดือน 2 เดือนติ
2 เดือน
เออ 2 เดือนขึ้นไป
บ่เกิน 5 เดือน
บ่เกิน 5 เดือนครับ 2 เดือนแต่ไม่เกิน 5 เดือน เพราะว่าคันใหญ่กว่านั้นมันแฮงเนาะ เอามันบ่อยู่ โอ้ คันฮอด 5 เดือนแล้วมันเจ็บโดนนะครับ มันลึก อันนี้คือเขาบ่ทันลึกปานใดนะ 2 เดือน 3 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน เขามันสิบ่ทันลึก บ่ทันปานใด แต่ว่าอีหล่าจะดิ้นเดี๋ยวใกล้แล้วแล้วล่ะ แล้วแล้วมันก็หะ มันก็แล้วแล้วครับ ถ้าผู้เบิ่งก็เสียวๆ <laughs> ผู้เบิ่งก็เสียวๆ คือกันครับ ครับ
เอาออกอีกก่อน
หืม
ออกอีก
บ่
เอาแต่ซุมนั้น ซุมนี้บ่
บ่ บ่ นี่นะครับ แล้วมันก็สิหะแผลครับ ดาด ดาด ดาดให้แผลดีครับ นี่คือดาด ดาด ดีลูก เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวก็แล้วแล้วลูก ฉีดยาบัดนี้ก็แล้ว ดาดแล้วแล้วลูก นะครับ ดาด ดาดบ่ให้แผลมันอักเสบนะครับ คือเอาความร้อนดาด ครับ มันมองบ่เป็นเนาะ อย่าดิ้น อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น พอแล้ว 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 มันเจ็บ มันเจ็บ นะครับ ฉีดยาครับ บัดนี้ก็ฉีดยาก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ บ่มีเลือดนะครับ คือบ่มีเลือด เพราะว่ามันเป็นเขาดูกเขาครับ เขาเป็นดูกเป็นหยัง มันบ่มีเลือด บ่ได้เฮ็ดฮอดเลือดฮอดเนื้อครับ นี่คือขุดเขาอีหลี นี่คือขุดเขา ขุดเขา เพิ่นเอิ้นขุดเขา เป็นเสร็จพิธีครับ นี่คือการขุดเขา ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ช่อง อบต.ไฝนิสัยครับ มีแนวดีๆ แนวหยังก็ดีมา เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ มีโอกาส สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ นี่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง อันนี้งัวของ อบต. <laughs> อบต. ไฝนิสัยครับ ครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ แล้วๆ ครับ